เข้าใจเรื่อง
สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนพวงทองเก้าเก้านะคะ วันนี้ปั๊บกับแม่จะมาสาธิตการปลูกไม้ที่ออกมาจากพอตนะคะ วิธีการเลือกวิธีการปลูก
นี่นะคะ ต้นพันธุ์ต้องมีรากให้ยาวกว่าหนึ่งเซนแล้วก็รากต้องเป็นสีขาว ถ้ารากดำเนี่ยเอ่อจะปลูกแล้วไม่ค่อยขึ้น นี่นะคะ วางลงไปใบก้ามปูที่ทำไว้จากคลิปที่แล้วใช่ใช่ไหมปั๊บ
ใช่
อันนี้นะคะใส่ลงไป ใส่ประมาณหนึ่งปุ๋ยไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณแค่นี้ โรยแล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยใส่ปลูกให้เต็มค่ะ ปลูกให้เต็มเลย แล้วก็ตามมานี่ นี่นะคะ
ปลูกต่อเลย ปุ๋ยที่ใช้เป็นปุ๋ยอะไรคะแม่
ออสโมโคสสูตรสิบสาม สิบสามสามตัวนะคะ
เดี๋ยวแบบจะขึ้นรูปไว้ข้างๆนะคะพี่ เดี๋ยวแบบขึ้นรูปให้ข้างๆ
สิบสามสามตัว เป็นสูตรเสมอ ปลูกเลย อันนี้คือพรมพิมาย โอเค
นะวิธีการปลูก
นี่นะคะ เรียบร้อย
มันจะต้องยกต้นต้นขึ้นมานิดนึงใช่ไหมคะแม่ เอามา
ใช่
เอามา
เอาใหม่ คือให้พ้นจากให้เล็กขนาดไหนก็ต้องให้พ้น เอาต้นเล็กๆมาให้ปลูกให้ดู วาง ปุ๋ย นิดนึง อันนี้ต้นน้องสั้น ต้องให้พ้นให้พ้นจากดินที่เราปลูก นี่คือต้นสาธิตต้นสั้นนะคะ เออ นี่ต้นนี้สั้นนะนี่นี่ยาวนิดนึง
พอปลูกเสร็จแล้วนะคะ พี่มาทำอะไรต่อแม่
มาจุ่มน้ำ วิธีการจุ่มน้ำนะคะ จุ่มน้ำให้มิดไปเลย แล้วก็จะมีจนฝาฟองจะ พุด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 จะหมด
จุ่มน้ำเพื่ออะไรคะ
ให้ให้ดินให้ใบก้ามปูชุ่ม ชุ่มแล้วก็ดูดน้ำไวทำให้รากเดินดีนะคะ แล้วก็จัดระเบียบให้เรียบร้อย เหมือนกับการจัดระเบียบในตัว แล้วก็ไปแช่น้ำ จุ่มทุกคันนะคะ จุ่มให้มิดเลย โอเค แล้วก็ไปแช่
มันจะมีฟองขึ้นมาปุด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 ใช่ไหมคะ
จนจนฝาฟองจะหมดแสดงว่าเขาอิ่มน้ำเต็มที่ อิ่มน้ำเต็มที่ฟองเขาจะหมด มันจะทำให้ชุ่มชื้นตลอดเวลา ถ้าไม่จุ่มข้างในมันแห้งอะรากจะเดินรากจะเดินช้า
ค่ะ วันนี้แป๊บก็มาบอก บอกวิธีการปลูกพี่ๆแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ